ส่งต่อความสุขให้ลูกค้านะคะ กระบะมิตซูไททันแคปปี สองพันสิบสี่ ยกสูง ผ่อนเพียง สองพัน บาท ถ้าใครอยากมีรถใช้อยากได้รถขับ อยากได้รถผ่อนถูกสวยสภาพดี ต้องโทรหาน้องปุ๊กกี้เท่านั้นนะจ๊ะ บ๊ายบาย มันมันได้ยินเสียง